หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่หกฮองเฮาเหนียงเหนียง เธอปัดเลือดและเหงื่อบนหน้าผากทีหนึ่ง จัดเสื้อผ้าเล็กน้อย แล้วตามมาม่าเข้าไป ความสง่าผ่าเผยในตำหนักคู่กับความทรุดโทรมของเธอ เธอพยายามก้าวเท้าอย่างเบาๆ ประคองตัวเองเดินหน้า ทีละก้าวละก้าว ยังรู้สึกลำบากยิ่งนัก ตรงหน้ามีเงาคนกำลังขยับ แท้จริงแล้ว ไม่ใช่เงาคนกำลังขยับ แต่เพราะเธอเวียนหัวมาก เธอเพียงแต่เห็นรางๆมีสามคนที่กำลังนั่งอยู่ในตำหนัก ผู้ที่อยู่ตรงกลางนั้น สวมชุดกระโปรงผ้าวังสีแดงสด ทรงผมจัดได้สูงมาก เพียงแค่ดูครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกสง่าผ่าเผย เธอฟูคุกเข่าลง หม่อมฉันเซี่ยวหลี่โม่ กราบบังคมฮองเฮาเหนียงเหนียง ในตำหนักนั้นเงียบสงบ แม้แต่เสียงลมหายใจยังเหมือนไม่ได้ยินเลย แสงไฟบนผนังของตาหนักผ่านฝาแก้วไฟส่องแสงสว่างออกมา ภาพที่อยู่ตรงหน้าทั้งหมด เหมือนดั่งความฝัน สักพักถึงได้ยินเสียงผู้หญิงที่เฉยชาจนแทบจะไม่มีอุณหภูมิดังขึ้น เงยหน้าขึ้น หลีโม่สองมือพยุงกับพื้น ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา สองดวงตาที่แหลมคมโหดเหี้ยมจ้องไปที่เธอดวงตานั้นเผยแสงสีฟ้าเข้มออกมา ทำให้เธอนึกถึงตอนที่เป็นแพทย์ทหารมีครั้งหนึ่งเกิดอันตรายในทะเลสาบ เห็นงูหางกระดิ่งตัวหนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังเนินทราย ก็จ้องมองเธออย่างโหดเหี้ยมเหมือนเช่นนั้น หางตาของเธอเห็นถึงข้างกายของฮองเฮา ซ้ายคนขวาคนนั่งอยู่คนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ด้านขวานั้นคืออ๋องเหลียง อ๋องเหลียงสีหน้าไม่พอใจ หันหน้าไปแทบจะมอง ยังไม่ยอมมองเห็นเธอ เห็นว่าอ๋องเหลียงอยู่นี้ ใจของเธอก็โล่งไปครึ่งหนึ่งอย่างน้อยแผนการของเธอสามารถใช้อย่างราบรื่น สำหรับชายชุดสีดำที่นั่งอยู่ด้านซ้ายนั้น เธอไม่เคยพบเจอมาก่อน เจ้าของเดิมก็น่าจะไม่เคยพบเจอมาก่อน เพราะในสมองไม่มีภาพความทรงจำเลย ท่าทีของผู้นี้ทำให้หลีโม่กลัวเล็กน้อย ไม่กล้ามองใบหน้าของเขาชัดๆ เขาเพียงแค่นั่งสบายๆอยู่ข้างๆในมือหยิบแก้วไว้ใบหนึ่ง ความรู้สึกจางๆเช่นนั้นกลับทำให้มีความรู้สึกกดดันสูงอย่างหนึ่ง หลีโม่คิดในใจ หรือว่าเขาก็คือน้องชายของฮ่องเต้อ๋องซื่อเจิ้ง ซือถูเย่ หลีโม่ไม่ทันคิดละเอียด ฮองเฮาก็พูดออกมาเปลี่ยนความโหดเมื่อกี้นี้ มุมปากยิ้มเบาๆขึ้นมา เจ้าก็คือเซี่ยวหลีโม่ กลับทูลฮองเฮาเหนียงเหนียง หม่อมฉันก็คือเซี่ยวหลีโม่ หลีโม่ตอบกลับ กรองเสียงเหมือนโดนอุดด้วยสาลีก้อนหนึ่ง ทรมานยิ่งนัก ฮองเฮายิ้ม สายตาเย็นกระทันหัน น้ำเสียงเบาพลิ้วลอยขึ้นมา ได้ยินว่าเจ้าไม่ถูกใจอ๋องเหลียง คำพูดเบาสบายเช่นนี้ ก็หมายถึงคำถาม หลีโม่ทำที่คำนับ แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้น สีหน้าสงสารกล่าวฮองเฮาเหนียงเหนียง หม่อมฉันรู้ตัววันนี้โทษตายไม่พ้นแน่นอน และไม่ขอให้ฮองเฮายกโทษให้ แต่ที่วันนี้หม่อมฉันทำเช่นนั้น ไม่ได้มีเจตนาให้อ๋องเหลียงต้องเสียหน้า เพราะไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ ทำให้อ๋องเหลียงต้องเดือดร้อน หม่อมฉันก็รู้สึกผิดและไม่สบายใจนัก ฉะนั้นไม่ว่าสักครู่ฮองเฮากับฮ่องเหลียงจะจัดการหม่อมฉันอย่างไร หม่อมฉันก็เต็มใจรับโทษ อ๋อ ฮองเฮาสายตาเย็นเล็กน้อย อดใจไหวเช่นนี้เลยหรือ เล่าให้ข้าฟังดู อ๋องซื่อเจิ้งซือถูเย่อยู่ข้างๆได้ยินคำพูดนี้ ยิ้มเบาๆทีหนึ่ง เธอนั้นถือว่าฉลาด ไม่ได้พยายามโยนความผิดของตนเองก่อน แต่กลับพูดไปตรงๆเลยว่าตนเองโทษตายพ้นยาก ถ้าเธออธิบายเพื่อตนเองแม้แต่นิด ก็จะทำให้ฮองเฮาโมโหมากขึ้น แต่มีโอกาสพูดต่อไปได้ยังไง หลีโม่คุกเข่าตัวตรงอย่างลำบาก กล่าว ฮองเฮาเหนียงเหนียง เมื่อครู่มาม่าบอกฮองเฮาขอพรกุศลเพื่อส่งให้กับฮองไทเฮา สั่งการว่าภายในหนึ่งเดือนนี้หญิงที่เข้าราชวังต้องสามไหว้เก้า คำนับเข้ามาความกตัญญูเช่นนี้ ทำให้หม่อมฉันซาบซึ้งยิ่งนัก วันนี้ใจที่ยอมเสี่ยงตายของหม่อมฉัน ที่ไม่ยอมขึ้นเกวียนแต่งงาน ถึงแม้ใจนี้จะเทียบความจริงใจของฮองเฮาเหนียงเหนียงไม่ได้ แต่ก็เพื่อท่านแม่ ตำแหน่งของหม่อมฉันในสำนักเซี่ยว คาดว่าฮองเฮาก็น่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว ถ้าหม่อมฉันได้แต่งงาน ก็จะเป็นชายาเอก เสพสุขความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างไร้ขีดจำกัด แต่หม่อมฉันไม่สามารถห่วงเพียงความสุขของตนเอง แต่ทิ้งท่านแม่ไว้ที่ที่เต็มไปด้วยอันตรายเช่นนี้ เพียงแค่หม่อมฉันแต่งงานออกไปแล้ว ท่านแม่ก็คงถูกกล่าวหาด้วยเจ็ดข้อในการขอหย่าโทษคบซูโดนอย่าไล่ออกจากบ้านไปแน่ ซือถูเย่ในใจสงสัยเล็กน้อย ดูแล้ววันนี้นางคงรู้อยู่แล้วว่าจะถูกเรียกตัวมาสอบสวนในราชวังแล้ว แม้แต่คำพูดพวกนี้ก็คงจะเตรียมการไว้แล้ว นางไม่บอกว่าตนเองไม่อยากแต่งงานกับอ๋องเหลียง และไม่แสดงท่าทีที่ไม่เต็มใจแม้แต่นิด ต่องานแต่งงานครั้งนี้ นางทำเพื่ออย่างเดียว ความกตัญญู ซือถูเย่อยากดูว่านางจะสามารถทนกับฮองเฮาได้ถึงเมื่อไร แล้วกล่าวอย่างเบาๆ เจ็ดข้อในการขอหย่า ไม่เพียงแต่มีเรื่องคบชู้โทษเดียว เจ้าจะแน่ใจได้อย่างไร ว่าท่านพ่อของเจ้าจะให้ข้อกล่าวหาที่ไม่อายเช่นนี้แล้วอย่าไล่ท่านแม่ของเจ้าออกไปละ หลีโม่มองผ่านผมตรงหน้าผากที่เปียก ชายที่เหมือนดั่งเทพอย่างนั้น เขาก็กำลังจ้องตัวเองอยู่ ทั้งตัวเผยท่าที่ความชิลสบาย แต่ก็ยังทำให้รู้สึกสูงส่งเอื้อมไม่ถึง แต่ว่าดูเหมือนเขาจะถามอย่างไม่ใส่ใจนัก แต่ช่วยเธอบอกให้ฮองเฮารู้ ท่านพ่อมีใจที่จะหย่าแต่แรกแล้วจริงๆ ทำไมเขาถึงช่วยตนเอง หลีโม่ยิ้มแย้ม ท่านอ๋อง มีเจ็ดข้อในการขอหย่า ก็ยังมีสามข้อที่หย่าไม่ได้ ท่านแม่ของข้าเคยดูแลท่านปู่ที่ป่วยหนักมาสามปี สวมชุดไว้ทุกข์ส่งเขาไป เป็นหนึ่งในการหย่าไม่ได้ มีเพียงข้อหาคบชู้ที่ไม่มีข้อจำกัด ถ้าพ่อจะหย่าภรรยา ใช้ข้อหานี้ได้ข้อเดียว ฮองเฮาไม่สะทกสะท้านแม้แต่นิด กล่าวด้วยสีหน้าเย็นชา แล้วยังไง หรือที่เจ้าปฏิเสธขึ้นเกวียนแต่งงาน ท่านพ่อของเจ้าก็จะไม่หย่า ไล่ท่านแม่ของเจ้าหรือยังไง หลีโม่กล่าวด้วยความรู้สึกผิด วันนี้หม่อมฉันไม่มีทางจริงที่ต่อหน้าแขกขุนนางมากมาย เปิดเผยความคิดหย่าภรรยาในใจของท่านพ่อ เมื่อผู้คนรู้กันแล้วเขาก็จะไม่กล้าทำอีกแน่นอน ถึงแม้จะหย่าภรรยา ก็จะใช้วิธีอื่น นี้ก็เป็นเพียงวิธีเดียวที่หม่อมฉันสามารถทำเพื่อให้แม่มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ เพราะว่าถ้าโดนข้อหาคบชู้อย่าไล่ออกจากบ้านไป ท่านแม่ก็จะไม่ขอมีชีวิตต่อไปแน่นอน อ๋องเหลียงโมโหใหญ่ นี้เจ้ากล้าหลอกใช้ข้าหรือ ไม่ว่ายังไงก็คือโทษตายอยู่ดี หลีโม่เงยหน้าขึ้น ขนตามีน้ำตาไปแล้ว ริมฝีปากสั่นเบาๆใบหน้าที่น่าสงสารเต็มไปด้วยบาดแผล ท่านอ๋อง ขออภัยด้วย แท้จริงข้าอยากจะพูดเรื่องนี้กับท่านให้รู้เรื่องมาตลอด เพียงแต่ข้าไม่มีวิธีไปพบท่าน ท่านพ่อก็ไม่ยอมพูดกับท่านแน่นอนอยู่แล้ว และเป็นเพราะเรื่องนี้ข้าถึงได้ปฏิเสธขึ้นเกวียนแต่งงาน อ๋องเหลียงตะลึง เรื่องอะไร น้ำตาตรงมุมตาของหลีโม่ไหลลงมาสักที ทั้งตัวสั่นคลออย่างควบคุมไม่ได้ ดูแล้วหมดหวังอย่างยิ่ง ร่างกายของข้าอ่อนเย็น ไม่สามารถมีบุตรได้ แล้วถามว่าข้าจะกล้าแต่งงานกับอ๋องเหลียงด้วยกายที่ไม่สามารถมีบุตรได้อย่างไร ท่านนั้นสู้ส่งยิ่งนัก ข้าเป็นเพียงฝุ่นดินที่ถูกคนเหยียบไว้ใต้เท้า อะไร ในที่สุดฮองเฮาอดอั้นความโมโหไว้ไม่อยู่แล้ว เขาช่างกล้าหลอกข้าเช่นนี้หรือ ให้ลูกสาวที่มีบุตรไม่ได้แต่งงานกับท่านอ๋องปัจจุบัน ถึงเขาจะมีความกล้าพันเท่าเขาก็ไม่กล้าหรอกนอกจาก เขาจะรู้เรื่องอะไรบางอย่าง สายตาฮองเฮาเผยความอาฆาตออกมา อ๋องเหลียงก็สั่นไปทั้งตัว ใบหน้าซีดเซียว จ้องมองหลีโม่ไว้ เหมือนกำลังสำรวจคำพูดว่าเป็นเรื่องจริงหรือมีความหมายอื่น ใครก็ได้ ไปเชิญหมอหลวงมา อ๋องเหลียงโมโหใหญ่ ตะโกนขึ้นมาอย่างกับคนบ้าเช่นนั้น ในใจหลีโม่หวาดกลัวขึ้นมา ไม่รู้ว่าเหตุใดอ๋องเหลียงถึงบ้าคลั่งขึ้นมาทันทีเช่นนี้ ถึงแม้เชิญหมอหลวงมานั้นเธอก็คาดการณ์ไว้อยู่แล้ว แต่อ๋องเหลียงก็ไม่น่าจะโมโหหนักเช่นนี้นี่นา อย่างไงแล้ว วันนี้ตัวเองปฏิเสธขึ้นเกวียนแต่งงาน ทำให้เขาอับอายแล้วเสียหน้าเช่นนั้น เขายังไม่ใส่อารมณ์โมโหทันทีเลย ตอนนี้ฮองเฮาอยู่นี่ อ๋องซื่อเจิ้งก็อยู่นี่ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนลักษณะท่าทางกะทันหันเช่นนี้